เครื่องแรง ตัดเร็ว ตัดง่าย ไม่เปลืองเวลา ต้องนี่เลย เครื่องตัดหญ้ารถเข็น 2 จังหวะ VERGIN ตัวนี้เลย ขนาดเครื่องยนต์ 2 แรงม้า 40.2 ซีซี ความเร็วรอบ 11,000 รอบต่อนาที ระบบคาร์บูเรเตอร์ ใช้น้ำมันเบนซิน ผสม auto lube ตัวนี้มีสวิตช์เปิดปิด ระบบสตาร์ทแบบดึงสตาร์ท มีปุ่มคันเร่งแบบไกปืน น้ำหนักเบา ก้านอลูมิเนียม ตัวเครื่องวัสดุแข็งแรง ทนทาน ไม่พังง่ายๆ ล้อใหญ่ เข็นสะดวก ใช้งานง่าย ไม่ต้องยกให้เมื่อย เพียงแค่กดสวิตช์เปิด แล้วสตาร์ทก็ตัดได้เลยครับ ไม่ว่าจะหญ้าบาง หญ้าหนา หญ้ารกๆ ตัวนี้เอาอยู่เลยครับ ของแถมในชุดให้ไปเลย ไฟวงเดือน และแกลลอนผสมน้ำมัน สนใจสินค้ากดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยครับ